สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่ผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมนะครับยังมาเจอกันทุกวันแบบนี้วันละ 3 คู่หน้ากล้องจัดไปนะครับก็มาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคืนวันนี้ไฮไลท์ยังเป็นฟุตบอลถ้วยยุโรปรอบรองชนะเลิศนะครับเริ่มที่เวลา 2:00 ตรงครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแอสตันวิลล่าจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมเปียกอสจากกรีซวิลล่าเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะจุดโทษลิวมาได้นะครับล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านเสมอเชลซี 2-2 ยังรั้งอันดับ 4 ในลีกนะครับแกนหลักก็ดักกลาสลุยจอห์นแม็กกินแนวรุกลีออนไบลี่กองหน้าออลลี่วัตกินส์เหมือนเดิมนะครับเจอกับโอลิมเปียกอสรอบที่แล้วเอาชนะจุดโทษเฟเนบาเช่มาได้ครับตัวหลักๆก็อังเดรฮอร์ตาดานิเอลโปเดงส์กองหน้าเป็นฟรานนาบาโรนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนแน่นอนก่อนเกมแอสตันวิลล่าเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆอูไนเมรี่ทำวิลล่าดีมากๆนะครับแม้ว่าโอลิมเปียกอสจะเป็นทีมชั้นนำในลีกกรีซแต่ว่าแม้เวลาเล่นเยือนในเกมยุโรปยังต้านวิลล่ายากครับวัดใจแอสตันวิลล่านะครับการันตี1ประตูไปลุ้นประตูที่2ครับคู่ต่อมาไปดูฟิออเรนติน่าจากอิตาลีนะครับจะเปิดบ้านเจอกับคลับบูชจากเบลเยียมฟิออเรนติน่าเนี่ยเอาชนะวิตอเรียเพลเซนมาประตูรวม 2-0 นะครับล่าสุดเปิดบ้านถล่มซาซูโรมา 5-1 รั้งอันดับ 8 ในเกาโชนะครับแกนหลักชุดนี้ก็อาตูเมนโรแอนโทนินบาลักนิโคลัสกอนซาเลสนะครับกองหน้าแนวรุกชนตองอีโกเน่พวกคริสเตียนคัวเม่พวกนี้ครับในขณะที่คลับบูชรอบที่แล้วชนะ PAOK มาด้วยประตูรวม 3-0 นะครับมีฮูโก้เวลเซนราฟาเอลออนเยกากองหน้าเป็นเตียโก้โรดิเกสกองหน้าชาวบราซิลนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมฟิโอเรนติน่าเป็นต่อก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เจ้าถิ่นไม่น่าพลาดนะครับบอลคู่นี้อาจจะออกบ้านใครบ้านมันครับแม้ว่าช่วงหลังคลับบูธจะฟอร์มดีนะครับแต่ว่าฟิออในบ้านก็เคี่ยวลากดินครับวัดใจฟิโอเรนติน่าทีมจากอิตาลีนะครับน่าจะเบียดชนะได้ก่อนในเกมแรกครับปิดท้ายเวลา 2:00 อีกคู่หนึ่งในยูโรปาลีกนะครับไปดูโรม่าจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับเลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกานะครับโรม่าเนี่ยรอบที่แล้วชนะเอซีมิลานด้วยประตูรวม 3-1 ล่าสุดบุกเสมอนาโปลีในลีก 2-2 รั้งอันดับ 5 ในเกาโชนะครับแกนหลักของเดลอซี่เนี่ยเลนโดปาเลเดสครับแนวรุกก็นำโดยเปาโลดีบาล่าเซฟานเอลชาราวีหน้าเป้าโรเมลูลูกากูครับเจอกับเลเวอร์คูเซ่นของชาบีอลองโซนะครับแม่คว้าแชมป์บุนเดสลีการอบที่แล้วก็เอาชนะเวสต์แฮมจากอังกฤษด้วยประตูรวม 3-1 นะครับแน่นอนจัดเต็มนะครับกรานิตชาก้าตัวริมเส้นอย่างฟิมปงกับกรีมัลโดนะครับแนวรุกฟอเรียนเวียตกองหน้าพาทริกชิกนะครับฤดูกาลที่แล้วก็เจอกันในรอบนี้เลยครับปรากฏว่าโรม่าเปิดบ้านชนะ 1-0 บ้านเลเวอร์จบ 0-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงนะครับเขาอาจจะมองไปที่เลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับแต่อย่าลืมว่าโรม่าเล่นในกรุงโรมก็ไม่ธรรมดาครับเอาง่ายๆเป็นบอลทันกันครับแม้ว่าเลเวอร์จะฟอร์มดีมากฤดูกาลนี้แต่ว่าการจะบุกชนะโรม่าถึงกรุงโรมก็ไม่ง่ายวัดใจโรม่าซื้อ2มุมนะครับไม่แพ้ไปอย่างน้อยในบ้านตัวเองครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่แอสตันวิลล่าฟิออเรนติน่าและโรม่านะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ